สวัสดีครับแฟนคลับลุงพลทุกท่านฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับเพื่อรับการแจ้งเตือนเวลาที่มีการอัปเดตข่าวสารใหม่นะครับจะเป็นการอัปเดตให้กับท่านนะครับความคืบหน้าล่าสุดออกหมายจับอัจฉริยะไลฟ์สดหมิ่นศาลเจ้าตัวลั่นไม่กลัว ศาลจังหวัดพระนครศรีอยุธยาออกหมายจับ นายอัจฉริยะไลฟ์สดหมิ่นศาลใส่ร้ายล็อกผู้พิพากษาเพื่อช่วยทนายตั้มชนะคดีขณะที่เพจ Facebook ชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรมลั่นไม่กลัวศาลไหนก็มาเถอะโว ใครอยู่เบื้องหลังงานนี้ เลือดนองท้องช้างแน่ระบุยศต่ำกว่าผู้การภาคไม่ต้องมาเชิญตัวไปโรงพักชี้คนละชั้นกันความคืบหน้าล่าสุด 31 พฤษภาคมมีรายงานข่าวว่าศาลจังหวัดพระนครศรีอยุธยาออกหมายจับนายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์หรือธัญเทพหรือ ระเนตรหรือโรจน์ทวีเรืองรัตนพงศ์ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรมตามหมายจับของจังหวัดพระนครศรีอยุธยาที่ 135/2564 ลงวันที่ 31 พฤษภาคม 64 ในฐานความผิดดูหมิ่นศาลหรือผู้พิพากษาในการพิจารณาหรือพิพากษาคดีนำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ซึ่งข้อมูลคอมพิวเตอร์อันเป็นเท็จโดยประการที่น่าจะเกิดความเสียหายแก่ประชาชนจากกรณีเมื่อ 19 มกราคม 63 นายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ได้กระทำการไลฟ์สดใส่ร้ายศาลยุติธรรมว่ามีการล็อกผู้พิพากษาเพื่อช่วยให้นายษิทราเบี้ยบังเกิดหรือทนายตั้มเลขาธิการมูลนิธิ ทนายประชาชนชนะคดีซึ่งเรื่องนี้สำนักงานศาลยุติธรรม ได้ตรวจสอบข้อเท็จจริงแล้วว่าไม่เป็นจริงอย่างที่นายอัจฉริยะใส่ร้ายกระบวนการยุติธรรมจึงดำเนินการออกหมายจับ รายงานข่าวแจ้งด้วยว่า ในวันนี้ช่วงเช้านายอัจฉริยะมีกำหนดการเดินทางมาร้องทุกข์ที่บก.ปปป.เพื่อขอให้ตำรวจปปป.เอาผิดขบวนการนำแรงงานต่างด้าวเข้าประเทศ ทันทีที่นายอัจฉริยะทราบว่า ถูกออกหมายจับได้รีบเดินทางไปมอบตัวที่สภ.พระนครศรีอยุธยาทันที ผู้สื่อข่าวรายงานว่าต่อมา Facebook ของแฟนเพจชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรมได้โพสต์ข้อความโดยระบุว่า จะศาลไหนก็มาเถอะทางชมรมไม่เคยกลัวอยู่แล้วพูดความจริงก็หาว่าหมิ่นกฎหมายเฮงซวยใครอยู่เบื้องหลังคดีนี้ชมรมบอกเลยว่างานนี้เลือดนองท้องช้างแน่นอนยศต่ำกว่าผู้การภาคไม่ต้องมาเชิญตัวผมไปที่โรงพักนะมันคนละชั้นกัน สำหรับคุณอัจฉริยะเป็นบุคคลที่สังคมรู้จักกันเป็นอย่างดี โดยเส้นทางชีวิตเริ่มจากอาชีพวิศวกร เพราะจบการศึกษาในระดับปริญญาตรี ด้านวิศวกรรมโยธา โดยยึดอาชีพเป็นนักธุรกิจก่อสร้าง แต่ก็ถูกนายจ้างฉ้อโกงไปประมาณ 2 ล้านบาท พร้อมถูกยัดข้อหาจากตำรวจ เนื่องจากนายจ้าง รู้จักกับพนักงานสอบสวน เจ้าตัวพยายามต่อสู้คดีเพื่อพิสูจน์ความบริสุทธิ์เป็นเวลานานกว่า 3-4 ปี จนต้องปิดกิจการตัวเอง เพื่อมาศึกษาด้านกฎหมายจนในที่สุดศาลได้มีคำสั่งยกฟ้อง จากนั้นได้ตั้งชมรมเพื่อช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรม จนมีคนรู้จักในคดีที่ยื่นมือเข้าไปช่วยเหลือ ผู้เสียหายจากคดีทุจริตสหกรณ์เครดิตยูเนียนคลองจันทน์ในระหว่างที่ผู้บริหารกระทรวงเกษตร สหกรณ์ร่วมประชุมกับกรรมการสหกรณ์เครดิตยูเนียนคลองจันทน์จำกัด โดยครั้งนั้นคุณอัจฉริยะได้นำผู้เสียหายประมาณ 200 คนไปเจรจาหารือด้วย แต่ในช่วงที่หารือมีการโต้เถียงกันอย่างรุนแรง จนเกิดการชกต่อยกันทำให้ อดีตคณะกรรมการสหกรณ์เครดิตยูเนียนคลองจันทน์เข้าแจ้งความเอาผิดกับคุณอัจฉริยะในข้อหาทำร้ายร่างกาย และคดีทุจริต แต่สุดท้ายคดีนี้ตำรวจก็สามารถเอาผิดกับอดีตกรรมการสหกรณ์เครดิตยูเนียนคลองจันทน์ จำกัดได้ในข้อหาทุจริต ความคืบหน้าล่าสุด คุณวีระหลงสมบุญได้โพสต์ข้อความ ซึ่งเป็นบทความผ่านทาง Facebook ซึ่งมีข้อความดังนี้ครับ เมื่อประธานสั่งสอน FC ลุงพล หลังจากผมโพสต์หนังสือ 3 เล่ม และ 5 ท่าน ไม่เอาแพะ ฝ่ายที่จ้องใส่ร้ายลุง ต่างก็เงียบกริบ รวมทั้งช่องทีวี ส่วน FC ลุงพลพลอยอิ่มใจ ก็ดีใจด้วย เมื่อ 3 วันก่อน ท่านทนายสมเกียรติ ไลฟ์สด อบรม YouTube นักเขียนบทความและ FC ลุง โดยห้ามเจาะลึกในคดีน้องชมพู่ และคดีอื่นๆ ทำให้ยูทูบเบอร์บางท่านหมองใจ บางท่านต่อว่า กันเองในฝ่ายเดียวกันแรงๆ ส่วนที่ยูทูบเบอร์นำบทความไปอ่านถือว่าดีขอบคุณทุกท่านมากๆ เพียงแต่บางท่านอ่านไม่ชัด อ่านตกสระหรือตกหล่นบางคำไป หรืออ่านไม่จบ ทำให้ความหมายของบทความเปลี่ยนไป ความเข้าใจ ผิดจึงเกิดขึ้นได้กับผู้ฟัง ในหมู่ FC ลุงพล วานซืนผมจึงเขียนเรื่องไว้ย่อหน้าสุดท้าย คล้ายอบรม พอเมื่อวานประธานสมเกียรติ ใจเย็นขึ้นจึงหยิบส่วนที่ผมเขียนนี้มาพูด ขอโทษท่านทนายนิทัศน์และยูทูบเบอร์บางท่าน ให้รักกันเหมือนเดิม ขอให้เข้าใจกันเพราะ พูดกว้างๆไม่เจาะจงไปที่ผู้ใด พูดถึงบทความผมเองน่ะเขียนเจาะเรื่องลุงพลตั้งแต่เดือนธันวาคม 63 ถึงตอนนี้ก็ 6 เดือน การเขียนเพื่อให้ลุงพลกับป้ารวมทั้ง FC ที่เครียดจากข่าวต่างๆที่รุมเข้ามาที่ลุง ทำให้ทุกคนสบายใจยิ้มได้ทุกโพสต์เกือบ 100 โพสต์แล้วมั้งไม่ทราบลุงพลป้าแตนรู้จักชื่อวีระหรือเปล่าการตำหนิของทนายสมเกียรติคาดว่ารวมถึงผมด้วยเพราะ มีหลายช่อง YouTube นำไปทำคลิปทุกบทความผมเดาผิดหรือเปล่าครับท่านทนายสมเกียรติสวัสดีครับวีระหลงสมบุญ ลองมาฟังความคิดเห็นจากประชาชนในโลกออนไลน์ที่ได้แสดงความคิดเห็นกับ โพสต์นี้นะครับคนแรกบอกว่า บทความของท่านหลายบทความ FC ที่อ่านก็พอมีกำลังใจส่วนมากก็กลัวว่าลุงพลจะโดนอะไรอีกนะ แต่ถ้ามาอ่านบทความของท่านก็ทำให้มีกำลังใจเสมอเกี่ยวกับข่าวลุงพลค่ะขอบคุณท่านวีระจากใจค่ะ ถัดมานะครับบอกว่าเป็นกำลังใจให้ทุกท่านค่ะ ที่รักความยุติธรรมเชื่อมาตลอดทำดีต้องได้ดีคนดีเทวดาฟ้าดินย่อมคุ้มครองขอบคุณทุกท่านที่รักความยุติธรรมความซื่อตรงความซื่อสัตย์กินไม่หมด คดกินไม่นานโบราณ ท่านว่าไว้ FC ลุงพลป้าแตนถึงจะอยู่แดนใต้ขอเป็นหนึ่งในกำลังใจ ถัดมานะครับบอกว่าท่านเขียนบทความได้สุดยอดค่ะชื่นชมมากค่ะถัดมานะครับบอกว่าบทความของท่านมีประโยชน์มากๆทุกบทความส่วนใหญ่คนที่อ่านด้วยเหตุและผลจะเข้าใจ ถัดมานะครับบอกว่าขอบคุณคุณวีระสำหรับบทความดีๆความคิดส่วนตัวนะคะที่ท่านทนายสมเกียรติพูดนั้นไม่น่าจะเกี่ยวกับคุณวีระเลยค่ะสร้างสรรค์บทความดีๆออกมาอีกเยอะๆเลยนะคะถัดมานะครับบอกว่า อย่าน้อยใจท่านทนายสมเกียรติเลยนะคะท่านคงไม่ได้ว่าท่านหรอกค่ะแต่ ถึงอย่างไรพวกหนูก็ชอบสิ่งที่ท่านได้เขียนหรือสื่อสารให้คนอยากรู้ ของคดีน้องค่ะ ความคืบหน้าล่าสุดเคลื่อนไหวแล้วลุงพลป้าแตนแฟมิลี่ท่ามกลางกระแสปิดคดีน้องชมพู่ ช่อง YouTube ลุงพลป้าแตนแฟมิลี่ยังมีความเคลื่อนไหวตามปกติด้านความคืบหน้าทางคดีมีกระแสข่าวการออกหมายจับคนร้ายในคดีนี้ จากกรณีกระแสข่าวการออกหมายจับคดีน้องชมพู่ คนร้ายในคดีน้องชมพู่รวมไปถึงจะมีความคืบหน้าสำคัญของคดีภายในเดือนมิถุนายนนี้ตามที่ทางพลตำรวจเอกสุวัฒน์แจ้งยอดสุขผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติได้ให้สัมภาษณ์ไปไม่นานนี้ ความคืบหน้า วันที่ 30 พฤษภาคม 2564 ผู้สื่อข่าวรายงานว่าคดีนี้ชุดคลี่คลายคดีได้มีการรวบรวมพยานหลักฐานจำนวนมากทั้งคำให้การของพยานต่างๆรวมไปถึงหลักฐานที่ใช้ในทางนิติวิทยาศาสตร์ซึ่งพบว่า มีเส้นขนเป็นกุญแจดอกสำคัญในการไขคดีสำหรับพยานแวดล้อมและพยานคนใกล้ชิดน้องชมพู่ถูกทางเจ้าหน้าที่เชิญตัวแยกสอบปากคำหลายครั้งนอกจากนี้ยังมีการเชิญตัวเข้าเครื่องจับเท็จอีกหลายปากซึ่งหนึ่งในนั้นมีคุณชัยพลวิภาหรือลุงพล ลุงของน้องชมพู่ผู้โด่งดังจากคดีนี้ ทั้งนี้ตัวลุงพลเองแสดงความบริสุทธิ์ใจมาโดยตลอดว่าไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการเสียชีวิตของน้องชมพู่ซึ่งที่ ผ่านมานั้นพบว่ามีบรรดาแฟนคลับของลุงพลคอยให้กำลังใจมาโดยตลอด รวมไปถึงเหล่าบรรดายูทูบเบอร์ที่มาปักหลักข้ามปี ในการรายงานความเคลื่อนไหวของลุงพลไม่ว่าจะเป็นเกี่ยวข้องกับคดีและการใช้ชีวิตของลุงพล รายงานข่าวแจ้งเพิ่มเติมว่าลุงพล ได้มีช่อง YouTube เป็นของตัวเองที่ใช้ชื่อช่องว่าลุงพลป้าแตนแฟมิลี่ซึ่งปัจจุบันมีผู้ติดตามมากกว่า 358,000 คน นับว่ามีผู้ติดตามเป็นจำนวนมากโดยในช่อง YouTube ของลุงพลจะลงคลิปวิดีโอต่างๆเกี่ยวกับการใช้ชีวิตประจำวันของลุงพลและป้าแตน ล่าสุดมีรายงานว่าภายหลังมีกระแส การออกหมายจับคนร้ายคดีนี้ ทางช่อง YouTube ลุงพลป้าแตนแฟมิลี่ยังคงมีการลงคลิปตามปกติมีแฟนคลับเข้าไปชมเหมือนเดิม